สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by เจ Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ กับโครงการ ที เค วัลเล่ นั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่ก็เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ โดยรอบนะคะมีทั้งร้านอาหารร้านค้าสะดวกซื้อนะคะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้ค่ะกับ ซี เค Plaza ด้วยก็ห่างไปแค่ประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ และนอกจากนั้นนะคะก็ยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลปลวกแดง แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนปลวกแดงพิทยาคมอีกด้วยนะคะ ส่วนสำหรับตัวบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเรามาอยู่บริเวณด้านหน้าตัวบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านเลขที่ สี่แปดเก้าทับสิบสอง นะคะ เป็นบ้านทาวน์โฮมหนึ่งชั้นค่ะ ขนาดพื้นที่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ตารางวานะคะ มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ด้านหน้าตัวบ้านจอดรถได้ หนึ่ง คันนะคะ ส่วนสำหรับด้านในเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เรามีการติดเหล็กดัดไว้ให้แล้วนะคะ รอบๆตัวบ้านเลยค่ะ คุณผู้ชม เมื่อเดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอเจอกับห้องโถงค่ะ ซึ่งโซนแรกนะคะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางค่ะทำเป็นโซนห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นได้เลยนะคะ วางโซฟาชั้นวางทีวี ตู้โชว์ต่างๆได้ค่ะ เดินลึกเข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ ก็จะมีโซนค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้ค่ะ สำหรับห้องน้ำนะคะ จะอยู่บริเวณโซนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ พื้นที่ด้านหลังตัวบ้านนะคะ เรามีการต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยนะคะ ก็จะมีการปูพื้นทำหลังคาค่ะ แล้วก็ทำเคาน์เตอร์ส่วนครัวไว้ให้แล้วเล็กน้อยนะคะ มีซิงค์ล้างจานให้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดทำโซนนี้นะคะ เป็นโซนครัวหรือว่าเป็นพื้นที่ซักล้างได้เลยค่ะ สำหรับห้องแรกนะคะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ คุณผู้ชม ซึ่งห้องนี้นะคะ ก็มีขนาดที่กว้างขวางค่ะ สามารถจัดวางได้เลยนะคะ เป็นเตียงนอนถึงขนาด หก ฟุตค่ะ เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆนะคะ อาทิเช่น ตู้เสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ สำหรับห้องที่สองค่ะ จะมีขนาดที่ใกล้เคียงกับห้องแรกเลยนะคะ แล้วก็จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถจัดทำเป็นห้องนอนค่ะสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆภายในบ้านได้ หรืออาจจะดัดแปลงนะคะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆค่ะ อาทิเช่น ห้องทำงาน ห้องแต่งตัวนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นห้องดูหนังสบายๆก็ได้ค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้าน ที เค วัลเล่ย์ เริ่มต้นที่หน้า ซี เค พลาซ่า จากนั้นขับตามทางไปบนถนน สามหนึ่งเก้าหนึ่ง ประมาณ เจ็ดจุดสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา ขับต่อไปอีก แปดร้อยห้าสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook J Asset Management ค่ะ ช่องทางของ YouTube นะคะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management และช่องทางของ TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมาย ให้คุณได้เลือกรับชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ เนยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามชมกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ